บ้าอะไรกันเนี่ย ร้านอาหารบ้าอะไรจะเสิร์ฟพิษให้คุณลูกค้ากิน โอ้นั่นมันอะไรน่ะ หนอนยักษ์ใช่ไหม
โอเค โอเค ตอนนี้ผมกำลังอยู่บนอากาศอยู่ ตอนนี้ผมต้องการกำลังเสริม ตอนนี้มันอาจจะอาละวาดก็ได้
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะส่งกำลังเสริมไปในอีกไม่นาน
ขอให้เร็วๆแล้วกัน
ครับครับมันไม่นาน ข่าวด่วนครับข่าวด่วนตอนนี้มีหนอนยักษ์ผุดขึ้นมาบนโลกครับ หรือมันมาจากดาวอื่น หรือมันมาจากอวกาศก็ไม่แน่ใจ แต่ข้อสันนิษฐานของผมก็คือ มันอาจจะมีดาวหางตกมายังโลก และมีสิ่งแปลกปลอม และหนอนก็กินมันเข้าไป ก็เลยทำให้มันเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมครับคุณจิตดี
รีบๆส่งกำลังเสริมมาเลย มันกำลังจะอาละวาด จริงๆนะมันกำลังจะอาละวาด
หนอนนั่นมันทำอะไรของมันน่ะ
กำลังจะอาละวาดเร็วๆ
อะไรกันเจ้าหนอนนี่ มันเป็นวันที่แย่มากเลยนะ หนึ่งคือวันนี้ฉันเบื่อ สองคือมีคนมาเสิร์ฟพิษให้ฉันกิน และสามคือเจ้าหนอนนั่น ฉันละเกียจคนที่สร้างมันขึ้นมาจริงๆ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าหนอนยักษ์นั่นจะอาละวาดนะครับ แต่ว่ามันคงทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่นิ่งๆ ใช่ไหมครับคุณจีจี นี่ นี่ นายนะ อะไรอย่างนั้นเหรอ คือตอนนี้มันมีหนอนยักษ์อาละวาดน่ะ และฉันต้องการให้นายช่วย มันกำลังจะฆ่าคนนะ เดี๋ยวมันจะฆ่าคนได้ยังไงล่ะ หรือมันจะใช้วิธีไหนฆ่าคน มันก็ต้องทับคนตายสิ มันตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะฆ่าคนได้ยังไง เพราะว่ามันก็ขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้ แต่นายก็ต้องช่วยฉันก่อนนะ โอเค โอเค เดี๋ยวฉันไปช่วยนาย เรื่องนี้มันคงไม่ยากหรอกนะ ถ้ามันตัวเล็กอะ ใช่ ถ้ามันตัวเล็ก อะไรกันเนี่ยหนอนของจักรวาลนี้มันตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ยฉันเล่นมุกอะไรอยู่เนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะฉันต้องรีบกำจัดเจ้าหนอนนี่ก่อนที่จะมีคนตาย เอ่อฉันจะทำไงดี ใช่เปิดประตูมิติ เอ่อนายทำอะไรอยู่อะฉันกำลังเปิดประตูมิติน่ะ แล้วนายจะเปิดประตูมิติทำไมอะฉันก็จะส่งหนอนนี่ไปที่มิติอื่น แล้วค่อยฆ่ามันที่มิติอื่น จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาที่มิตินี้ยังไงล่ะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ น่าสนใจดีมากเลย แล้วนายจะฆ่ามันด้วยประตูมิติยังไงเหรอ ก็ไม่เห็นจะยากเลยนะ ฉันก็แค่สร้างประตูมิติ แล้วก็ตั้งพิกัดไปที่ใต้เท้ามัน แล้วมันก็จะร่วงหล่นลงไป แต่หัวมันก็จะโผล่ขึ้นมาในมิตินี้ แล้วฉันก็จะปิดประตูมิติ หัวมันก็เลยจะขาด และมันก็จะตายไป และเราก็ช่วยโลกใบนี้เอาไว้ได้ อ๋อ ดูโหดร้ายจัง เริ่มเปิดประตูมิติแล้วนะ จากนั้นก็แค่ปิด จบ